น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันอีกหนึ่งวันที่เราเจอกันยามเช้าๆอย่างนี้นะครับพี่น้องมีความสุขมากเลยนะครับ ร้องเพลงประกอบคือผมจะเอาร้องเพลงเกี่ยวกับลอยกระทงหรือว่าเกี่ยวกับน้ำมากที่สุดนะครับพี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไป ก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้นะครับมีณสระน้ำนะครับสระน้ำลูก เป็นแบบ นะครับวันนี้นะครับ ที่ได้เอามาทำคลิปในละแวกนี้ละแวกสวนลุมนะครับแล้วก็ถ่ายทำใกล้ๆกับสระร้องเพลงประกอบคือผมจะเอาร้องเพลงเกี่ยวกับลอยกระทงหรือว่าเกี่ยวกับน้ำมากที่สุดนะครับพี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปกราบขอบคุณมากเลยนะครับ เขามองผมหลายครั้งแล้วนะครับมองกลับไปกลับมาผมก็มองเขาตอบ เพราะว่าเขาก็ถามมาทำคอนเทนต์เหรอครับครับผมมา ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องน้ำสระน้ำก็เป็นสระน้ำที่ สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เหมาะมากเลยที่จะกราบขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับพี่น้องเราก็ ถ่ายทำรูปภาพสวยๆงามๆนะครับมาฝากเขามองผมหลายครั้งแล้วนะครับมองกลับไปกลับมาผมก็มองเขาตอบ เพราะว่าเขาก็ถามมาทำคอนเทนต์เหรอครับครับผมมา ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับ ที่ได้เอามาทำคลิปในละแวกนี้ละแวกสวนลุมนะครับแล้วก็ถ่ายทำใกล้ๆกับสระ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะได้ เวลาแล้วนะครับ มีความสุขมากเลยนะครับพี่น้อง เขามองผมหลายครั้งแล้วนะครับมองกลับไปกลับมาผมก็มองเขาตอบนะเพราะว่าเขาก็ถามว่าทำคอนเทนต์เหรือครับครับผมมา ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง กราบขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับพี่น้องเราก็ ถ่ายทำรูปภาพสวยๆงามๆนะครับมาฝากพี่ ครับพี่น้องเราก็หาคลิปอีกสักหนึ่งคลิปสองคลิปหรือว่าสามคลิปนะครับ คือว่าเป็นสิ่งที่แบบ คือภูมิใจมากว่างั้นเห็นนะครับพี่น้อง มีความสุขมากเลยนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเราก็หาคลิปอีกสักหนึ่งคลิปสองคลิปหรือว่าสามคลิปนะครับ คือว่าเป็นสิ่งที่แบบ คือภูมิใจมากว่างั้นเห็นไหมครับพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้นะครับมีณสระน้ำนะครับสระน้ำรูป เป็นแบบ พี่น้องนะครับ แล้วก็เราก็ ตอนนี้สมควรหรือยังที่จะได้กลับบ้านนะครับมันก็สมควรอยู่หรอกนะครับพี่น้องแต่ ครับพี่น้องเราก็หาคลิปอีกสักหนึ่งคลิปสองคลิปหรือว่าสามคลิปนะครับ คือว่าเป็นสิ่งที่แบบ คือภูมิใจมากว่างั้นเห็นไหมครับพี่น้อง ครับขอบคุณมากเลยนะครับเขาถามว่าทำคอนเทนต์เลยครับผมก็ทำคอนเทนต์เรียวนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฮะ ครับทำคอนเทนต์เรียวครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ เขามองผมหลายครั้งแล้วนะครับมองกลับไปกลับมาผมก็มองเขาตอบ เขาก็ถามมาทำคอนเทนต์เลยครับครับผมมา ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้นะครับมีณสระน้ำนะครับสระน้ำลูก เป็นแบบ ก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้นะครับมีณสระน้ำนะครับสระน้ำลูก เป็นแบบ ก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้นะครับมีณสระน้ำนะครับสระน้ำลูก เป็นแบบ เว้านู่นเว้านี่นะครับเขาแต่งสวยงามมากเลยนะครับสระน้ำนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากนะครับได้ชมแต่บรรยากาศที่ดีๆมากเลยนะครับวันนี้พี่น้องนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับเขาถามว่าทำคอนเทนต์เลยครับผมก็ทำคอนเทนต์เรียวนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะได้ เวลาแล้วนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศแถวนี้นะครับมีณสระน้ำนะครับสระน้ำลูก เป็นแบบ นะครับพี่น้องเราก็ ถ่ายทำรูปภาพสวยๆงามๆนะครับมาฝากเขามองผมหลายครั้งแล้วนะครับมองกลับไปกลับมาผมก็มองเขาตอบ เขาก็ถามมาทำคอนเทนต์เลยครับครับผมมา ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเราก็ ถ่ายทำรูปภาพสวยๆงามๆนะครับมาฝากพี่นะครับวันนี้นะครับ ที่ได้เอามาทำคลิปในละแวกนี้ละแวกสวนลุมนะครับแล้วก็ถ่ายทำใกล้ๆกับสระเว้านู่นเว้านี่นะครับเขาแต่งสวยงามมากเลยนะครับสระน้ำนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากนะครับได้ชมแต่บรรยากาศที่ดีๆมากเลยนะครับวันนี้พี่น้องนะครับนะครับวันนี้นะครับ ที่ได้เอามาทำคลิปในละแวกนี้ละแวกสวนลุมนะครับแล้วก็ถ่ายทำใกล้ๆกับสระ กราบขอบคุณมากเลยนะครับเขาถามว่าทำคอนเทนต์เลยครับผมก็ทำคอนเทนต์เรียวนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฮะ ครับทำคอนเทนต์เรียวครับ มีความสุขมากเลยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะได้ เวลาแล้วนะครับแล้วก็แบบเห็นภาพสวยๆงามๆแล้วก็อยากถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ